สวัสดีครับทีมงาน T.G auto นะวันนี้เราชมงานกันนิดนึงนะฮะ Kawasaki Z900 นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ ติดตั้งโปรเจคเตอร์ 3 ชั้นนะครับ โคมดำนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้แล้วนะสำหรับวงแหวนนะ เรามาดู วงแหวนกันนิดนึงครับ ขาวแดงขาวแดงนะครับ ประมาณนี้ อ่าฮะ แยกสวิตช์ไว้ให้แล้วนะ ปิดวงแหวนเลยครับ เปิดวงแหวนอีกทีครับ เห็นไหม นะครับ ลูกค้าชอบถามนะครับ ว่าวงแหวนปิดเปิดได้ไหมปิดเปิดได้นะครับ ประมาณนี้นะ เพิ่มเติมเสริมเติมแต่งขึ้นมานะครับ ก็คือ Evil Eye ครับ ลูกแก้วสีครับ ปิดวงแหวนเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายกลางแจ้งเลยนะ Evil Eye นะครับ สวยงามครับ เปิดวงแหวนเลยครับ ปิด Evil ครับ ปิดวงแหวนครับ เปิด Evil ครับ เห็นไหมครับ สวิตช์ปิดเปิดอย่างที่ผมเรียนนะครับ เราทำไว้ให้ลูกค้าแล้วนะ ท่านสามารถเลือกปิดเปิดเลือกเล่นได้นะครับสำหรับวงแหวนนะ โอเคนะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะครับ ผลงานติดตั้งโปรเจคเตอร์ bigbike และรถยนต์มากมายรอท่านอยู่เลยนะครับ Kawasaki Z900 นี่งานออกไปเยอะมากแล้วนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับยินดีบริการนะครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับ สวัสดีครับ